เบอร์โทรติดต่อก็วิ่งอยู่ข้างล่างนะครับส่วนเชสเต้นะฮะเชสเต้ก็ผลิตภัณฑ์ เป็นเครื่องประทินโฉมสำหรับผมที่ต้องการ ความแข็งแรงนะกลิ่นเบาๆแล้วก็เห็นผลในขวดแรกนะครับที่ใช้ในครั้งแรกนี่ก็จะเห็นผมเลยเห็นผลเลยนะฮะผมใช้ทุกวันนี้ก็ยังใช้เชสเต้อยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นแชมพูอาหารผม
อืม
นะครับส่วนโทนิกผมยังไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะว่าศีรษะยังไม่มีปัญหา
ครับยังไม่ล้าน
เพราะว่าผมใช้ไปแล้ว
ครับ
คือไม่เป็นรังแครังแคก็ไม่เป็น
อืม
นะฮะ อะไรต่างๆนานาที่คนอื่นเขาเป็นผมไม่เป็นอ่ะ
ครับ
ศีรษะก็ไม่ล้าอะไรทำนองนี้นะมันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะแล้วก็พี่สายันเนี่ยเอาไปใช้แล้วเนี่ยปรากฏว่า
ผม
ผมขึ้นเร็วขึ้นแล้วเต้มะแดงเอาไปใช้ผมขึ้นได้มากขึ้น
อืมครับ
นะฮะแต่เต้นี่มันไม่มันไม่ไม่ผิดปกติเพราะว่าของเขาชอบตัดผมสั้น
อืม
นะฮะ ก็แม่มะนาว สัญญากับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านไว้ว่า ได้เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกนะครับกลิ่นเบาบางนะครับผสมอุดมด้วยสมุนไพรทั้งสิ้นนะฮะเอาละครับและอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็สำหรับท่านที่ต้องการเครื่องวัดความดัน
อืม อ่า
นะรุ่นใหม่ก็มาถึงแล้วนะครับแล้วก็ผู้ที่รับ โทรศัพท์ ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะ นะก็พร้อมที่จะรับโทรศัพท์แล้วก็ที่จะจัดส่งให้
อืม
ในราคาเครื่องละ สองพันสองร้อย บาทนะฮะของออสซิล่านะครับออสซิล่าของ เอ็ม ดี เอส เนี่ยฮะ ใช้ง่าย
ครับ
แล้วก็ความแม่นยำนี้ ระดับเดียวกับโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทย
อืม
นะทุกเครื่องผ่านการตรวจสอบ ว่า ตัวเลขนี้เท่ากับโรงพยาบาลชั้นใหญ่
อืมครับ
นะครับ
อืม
ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สอง เก้า
ครับ
ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า
ครับ
นะครับมีไว้ใช้ประจำบ้านสักหนึ่งเครื่องนะก็จะทำให้เราสามารถจะรู้ได้ว่าเราควรจะงด หรือเพิ่มอะไรเข้าไปในร่างกาย
อืมครับ
นะดูแลตัวเองครับเอาละครับตอนนี้ก็กลับมาในรายการผ่าแหลกนะ
ครับ
สำหรับเรื่องที่จะคุยกันนี้ก็คงจะต้องเรื่องเก่าๆอีกแล้วอาจารย์นะกรณีของ การที่จะแก้ไขปัญหาบ้านนี้เมืองนี้นะในเมื่อ อำนาจโบราณเขาไม่ยอมที่จะ ละเลิก เขายังต้องการรักษาอำนาจเขาอยู่อย่างเงี้ย แล้วประชาชนเนี่ยนับวันนับวันนี่ผมไม่แน่ใจว่าเบื่อหน่ายกันหรือยังท้อกันหรือยังคุณเกิดคุณเหนื่อยยังท้อยัง
เหนื่อย แต่ยังไม่ท้อครับ
เหนื่อยยังไม่ท้อนะ
เหนื่อยแต่ยังไม่ท้อยอมรับเหนื่อย
ครับ
แต่เราไม่ท้อ
แล้วก็มันมีหลายหลายคนอาจารย์ที่ก็ถามว่า ไอ้เรื่องราวตรงนี้วิกฤตประเทศตรงนี้เมื่อไหร่มันถึงจุดจบสักที พอจะพอจะคุยได้ไหมอาจารย์ตรงนี้
คุยได้
ครับ นะก็ ต้องว่ากัน
คือ ก็ต้องว่าไป
ครับผมนะฮะ นะ
ความขัดแย้ง
ครับ
มันเป็นความขัดแย้งหลักนะของประเทศไทยนะคือระหว่าง เผด็จการ
ครับ
กับประชาธิปไตย
อืม
ประชาธิปไตยนี่เป็นความขัดแย้งที่เหมือนกับไม่มีอนาคตมาก่อน
อืม
แต่ย่าหลังเนี่ยหลังจากปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้ว
ครับ
กระแสประชาธิปไตยมันพุ่งมาแรงมาก
อืม
และดูว่าไปถูกทิศทางแล้ว
ครับ
จากปีสี่สี่มาถึงปีนี้ก็เกือบสิบสองปีแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าไปอีกสามปีเนี่ยก็จะบรรลุเป้าหมาย
ครับ
อืม
แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า เราจะจัดการยังไงกับกองทัพ
อืม
แน่นอนละกองทัพเนี่ยถ้ากองทัพดีเป็นกองทัพประชาธิปไตยขึ้นมามีความคิดประชาธิปไตยเนี่ยประเทศก็เป็นประชาธิปไตยได้เร็ว
อืม
แต่ถ้ากองทัพ ยังทำเหมือนกองทัพโบราณนะ มันก็น่าจะมีปัญหาแต่ว่ามีปัญหาอย่างไรก็แล้วแต่นะ สมมุติ แต่จะมีรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สมมุติไป
อืม
ก็เตรียมตัวประกาศได้เลยว่าเป็นการรัฐประหารจบสิ้นลงพร้อมกับอำนาจเผด็จการในวันนั้น
ครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะ
ครับ
อืม
เพราะถ้าพี่น้องประชาชนเตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้นะ
ครับ
คำประกาศรัฐประหารก็เท่ากับคำปลดปล่อยของประชาชนไทยเลย ย้อนสอนเลย ก็ได้จบกันเสียที
อืม
คือเรื่องนี้มัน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 เป็นเรื่องจริงๆนะอาจารย์นะมันเกิด
ครับ
ครับ
คือประชาชนเนี่ยถ้าเกิดสนใจทางการเมืองมากๆผมไม่ต้องดูอะไรไกลนะผมดูจากจากทางทางทางไอ้อาหรับสปริงเนี่ย
ครับ
ถ้าเวลาเขาจะสู้เนี่ยเขาสู้กับทหารเนี่ยนะ
สู้ทหาร
เขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะ มือเปล่าๆเขาก็สู้ และที่สำคัญคือทหารเนี่ย กระสุนสักกี่นัดนะฮะจะฆ่าประชาชนหมดทั้งประเทศหรือเปล่า
ครับ
ตรงนี้ต่างหากนะฮะ ถ้าถ้าคุณเห็นเลือดนองแผ่นดินมากๆเนี่ย ผมยังเชื่ออยู่อย่างนะคือทหารในกองทัพเนี่ย เขาไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำเหมือนกับพวกที่ฆ่าประชาชนทั้งหมดหรอก
อืมครับใช่
ผมเชื่อผมนี้ นะ อย่างกรณีของอียิปต์เนี่ยตายไปห้าสิบนะผมก็เชื่อเหมือนกันว่าอีกสักวันสองวันนี้แหละจะมีทหารอีกกลุ่มหนึ่ง
ออกมา
ออกมาไล่ยิงไอ้ทหารที่ยิงประชาชนนั่นแหละ
ครับ
ไม่ต้องบอกว่าทหารของของใครของใครของมุมของโมซี่หรือของมุมาลัก
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมาบอกไอ้ทหารนะทหารแตงโมทหารทักษิณไม่ต้องไปโทษนะ
อืม
คุณธรรมมันอยู่ในหัวสมองอยู่ในจิตใจตัวเองทั้งนั้นนะ
ครับ
ถูกป่ะ
ใช่
นะผมผมเห็นไอ้เมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภา ทหารมาสามสี่หมื่นคน แต่เพชฌฆาตจริงๆมีไม่กี่ตัว
ครับ
นะฮะ นับตัวได้ที่ขึ้นศาลทุกวันนี้ฮะที่เป็นเพชฌฆาตเนี่ยอยู่จุด ไอ้รถไฟนะที่หน้าวัดวัดวัดปทุม
วัดปทุมครับ
นะครับอยู่ตรงสวนลุมล้มแล้วล้มแล้วมาแล้ว
อืม
ไอ้ไอ้ลักษณะที่มีมีมีนิสัยเป็นเป็นเพชฌฆาตเนี่ยมันมีไม่กี่คน แต่ว่าเหมือนที่เดินเดินวิ่งวิ่งเข้ามานะ ยิงขึ้นบน เยอะ
อยู่จากข้างบนทั้งนั้นครับอยู่บนตึก
นะ แล้วเสร็จแล้ว
มันก็มีคลิปนี่มีรูปให้เห็นนี่ใช่ไหมว่าอยู่ข้างบนคอยส่องกล้องคอยเล็งคอยอะไร
ใช่ใช่ใช่ ครับ
พวกนี้มันก็ผู้ที่ ป้องกันตัว
ฮะ คือ เขาให้มาก็มา
ครับ
และที่สำคัญก็คือ ตอนนี้กล้าหรือเปล่าผมไม่รู้นะทหาร นะฮะคือ ตุลาการนี่จะจะจะเจอจะจะรอบอกว่าเออถ้าศาลถ้าศาลศาลบอกว่าให้ทหารสะกิดมาเอ้ยลุกนะก็จะตัดสินเลยตุ้มตุ้มมันเนี่ย
อืม
ผมไม่แน่ใจ
ถึงสมมติว่า ทหารการันตีแล้วให้หลักประกันแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ศาลตัดสิน
ฮะ
ลงเลือด
อืม คือ
เมื่อก่อนนะเราจะเห็นว่า
ครับอืม
<coughs> บางคนก็ไม่มองไม่เข้าใจอ่ะ เช่นว่าทหาร
ตุลาการ
ตุลาการ
ครับ
ตัดสินคุณสมัคร
อืม
ตุลาการตัดสินคุณสมชาย
ครับ
ปฏิวัติเทียบพวกนักวิชาการว่าปฏิวัติเทียบ
อืมครับ
แต่ผมกลับมองอีกอย่างหนึ่ง
อืม
การปฏิวัติเทียบนั้นน่ะมันยังไม่จบสิ้นนะครับ
อืม
มันมาเป็นการนองเลือดในวันที่สิบเมษายน
อืม
ในช่วงสงกรานต์ห้าสองนองเลือดในปีห้าสามนั่นแหละครับ
อืม
คือผลสุดท้าย
ผลจากสมัคร
จากการ
ตุลาการวิวัฒน์นะ
เล่นงานสมัครจากการปฏิวัติเทียบสมใจ
ครับ
ปฏิวัติเทียบสมัคร
อืม
คือให้เราเห็นจุดนี้สมมติว่าใครปฏิวัติเทียบวันนี้นะ
อืม
จะอย่าคิดนะจะไม่นองเลือด จะต้องตามมาด้วยการนองเลือดคือการสู้รบคือทหารเนี่ยต้องสู้รบกับทหารวาระสุดท้ายต้องสู้รบกับทหาร ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องคิดแต่ว่ามันก็ยังมีทางออก
อืม
เช่นว่า เมื่อก่อนไม่ได้ตั้งตัวเลย
ครับ
สิบเก้ากันยา แต่ตอนนี้ประชาชนตั้งตัวแล้วมีทั้งเสื้อแดงเสื้ออะไรก็ตั้งตัวกันหมู่บ้านเสื้อแดง
ครับ
ประกาศปลดปล่อยได้เลยทั่วประเทศฮะ
อืม
เพราะมันวันที่ทหารทำรัฐประหาร ครั้งต่อไปเนี่ยปลดปล่อยไม่ยอมรับอำนาจการปกครองของคปคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาไม่ถูกกฎหมาย
ฮะ
ครับ
ดื้อแพ่งเลยประกาศเลยไม่ยอมรับอำนาจใดๆทั้งสิ้น แล้วมันก็มีติดตามมาอีกว่า อาจจะมีการจัดตั้ง
อืม
องค์กรปกครองขึ้นเองชั่วคราว
ครับ
ในพื้นที่ต่างๆตรงนี้แหละครับมันสนุก
อืม
เอาละครับถ้าใครอยากจะให้เป็นอย่างนั้นก็เชิญ รัฐประหารมา และเป็นไปได้ทันทีเวลาเนี่ย
คือคือเรื่องกรณีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสิน
ครับ
ของคุณสมัคร
ครับ
นะกับคุณสมชาย ครั้งนั้นนี่มันมันมันคล้ายๆบัญชา เขายังเชื่ออยู่นะเขาทำกับพรรคไทยรักไทยมาเรียบร้อยแล้ว พรรคไทยรักไทยเขาบอกว่าคนนี่เป็นสมาชิกสิบเก้าล้าน
ครับ
เขากล้าตัดสินยุบพรรคเพื่อไทย
อืม
ไอ้ไทยรักไทยไป ปรากฏว่าคนไม่มีไม่มีมวลสมาชิก เข้าไป มีปฏิกิริยาอะไรกับพรรค ที่มีปฏิกิริยาต่อต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ไม่มีทั้งสิ้นอ่ะ
อืม
ตอนนั้นนะคือเงียบเฉยเขาก็เลยได้ใจผมคงเข้าใจว่าเขาได้ใจนะ
มันไม่ใช่พรรคไม่มีการจัดตั้ง
อืม
เราต้องยอมรับว่าพรรค
ครับ
พรรคไทยรักไทยไม่มีการจัดตั้งมีแต่สมาชิก
อืมครับ
ครับ
สาขาพรรคมีนิดเดียว
อืม
ไม่มีกิจกรรมจัดตั้งเลยอันนี้นปชเขาจัดตั้งนะผ่านการต่อสู้หล่อหลอมกันมาแล้วก็มีการจัดตั้ง อันนี้มันต่างกันแล้วคุณภาพของคนวันนี้สมาชิกพรรคไทยรักไทยกับคุณภาพของคนเสื้อแดงมันต่างกัน อันนี้ผ่านการต่อสู้ผ่านการจัดตั้ง
ฮะ
อันนี้ ระดับความเข้าใจการเมืองก็สูงขึ้นเยอะ ต่างกันเลย
กัน
อืม
ถ้าฝ่ายทหารประเมินผิดนะฝ่ายอำมาตย์ประเมินผิดนะแล้วก็ยังประเมินผิดอยู่ตอนนี้ยังประเมินผิดพลาด
ทุก ยังคิดอย่างนั้นอยู่
อืม ครับ
เขายังดูถูกอยู่
คือเขายังมองดูว่าประชาชนนี่ยังยังโง่อยู่
เนี่ยยังโง่อยู่ประชาชนขายเสียง
ยังไม่ทันยังไม่ทันเขา
ครับ
ทั้งทั้งที่ การรับสารภาพของเขามาในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บอกว่าตัดสินชุ่ยๆ
ครับ ครับ
นะแล้วก็คำพิพากษาของศาลฎีกากรณีของคุณวาสนา
อืม
ครับ
นะฮะภูราบเนี่ย มันเป็นเป็นสิ่งที่ประชาชนเขาไม่ได้ลืมนะ คุณเล่นงานเขาไว้อย่างนั้นเพื่อต้องการที่จะสกัดเคลียร์ทางเอาตุลาการพิวัตรเข้าไป
ครับ
แล้วสุดท้ายคุณไม่กล้าที่จะเอาคุณวาสนาเข้าคุกเนี่ย
ครับ
ให้ศาลฎีกายกคำร้องทั้งสิ้น โดยอ้างเหตุว่าคนฟ้องไม่มีคุณสมบัติไม่ได้ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนได้เสีย
ไม่มีส่วนได้เสียไม่ส่วนได้เสีย
ครับ
ซึ่งมันมันมัน คนอยู่ๆเนี่ยไปไปไปตราหน้าเขาแปะไว้ตุ้มเสร็จ เขาทุกข์มาเจ็ดแปดปีอ่ะ
ครับ
แล้วอยู่ๆเนี่ยบอกให้แล้วแล้วกันไปเลิกไอ้คนฟ้องก็ไม่เป็นไรผมก็ยอมรับคือพูดหน้าชื่นตาบานมาก ก็แล้วแล้วกันไป
ให้มันแล้วแล้วไป
ไอ้คนฟ้องมันก็ฟ้องไปสิ
ครับ
ใช่ไหมแต่ไอ้คนที่ โดนนะอันนี้คือระบบ
อันนี้เรียกร้องได้ไหมเรียกร้อง
มันมันมัน
ความเป็นธรรม
ต้องต้องแล้วแต่คุณวาสนา
ครับ
นะถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นหลักๆเนี่ยถ้าเป็นคุณเป็นผมเนี่ยอาจจะเอาเลย
เอาเลย
นะครับเพราะว่า มันเสียหายอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะชื่อเสียงเสียหาย
เสียหายหมดทั้ง
ผลประโยชน์ในการทำมาหากินเสียหาย
หน้าที่การงานแปดปีนี้ไม่ใช่น้อยกี่ปีนะ
อืมใช่ฮะ ก็ตั้งแต่ปีสี่แปดอ่ะสี่เก้าอ่ะ
อ่าสี่สี่เก้ามาถึงเนี่ย
อืม นะฮะเยอะแยะมากมาย
ครับ
พอมาถึงตรงนี้นะฮะ เขาก็มาตัดสินออกมานี้ประชาชนก็นั่งมองอ๋อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพวกคณะตุลาการพิวัตรเนี่ย ไม่มีปัญญาไม่มีน้ำยาอะไรทั้งสิ้นนะ
อืม
ผมดูประชาชนมองว่าพวกคุณไม่มีน้ำยาอะไร
ถ้าประชาชนดูเขามีน้ำยาไม่ไปนั่งด่ามันอยู่ข้างหน้าทุกวันทุกวันด่าไม่รู้จะขุดอะไรมาด่าเนี่ยครับ
นะครับ ใช่ไหม พอเสร็จแล้วเนี่ยมาคราวนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ย เขาก็กระแนะกระแหนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
กระแนะกระแหนคุณวสันต์สร้อยวิสุทธิ์เนี่ย
อืม
ไอ้กรณีรับ รับคำร้องของบวรยศินทรคำร้องของสมชายแสวงการ
ครับ